สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung นะจ้าก็สิมาตำซั่วทะเลสู่กินนะจ้า อันนี้ก็สิเป็น บักพริกเฮาตำแล้วเรียบร้อยบัดทีนี้เฮาก็สิใส่อุปกรณ์ส้มตำลงไปก็สิมีน้ำปลาร้า อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะจ้า ตวงดีดีด้วย เอาก็ใส่ตามความเหมาะสม อันนี้ ผงนัว คอนเซปต์ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตามด้วย น้ำตาลจ้ะใส่ ครึ่งหนึ่ง ตามด้วยนะจ้ะ บักเขือคืน บักเขือคืนนี่ก็เด็ดสดๆจากต้นเลยจ้ะนี่ ต้นอยู่ข้างบ้าน สิล่ะเวลาเราปลูกเนาะอยู่เนาะกินไว้กินนี่ยามเราสิกินเราก็สะดวกสบายเก็บมากินได้เลย อันนี้เราสิปอกเอาแต่เปลือกมัน ก็สิตามด้วยบักเขือเปราะนะจ๊ะ บักนาว บักขี้เคียจ้ะ พอใส่อุปกรณ์ลงไปแล้วนะจ๊ะ ก็จะตามด้วยบัดนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นผักลวกนะจ๊ะเราจะใส่ลงไป พอผักลวกแล้วแล้วนะจ๊ะก็จะตามด้วยเส้นมะละกอที่เรา สับไปแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไป บัดทีนี้เราก็สิยั่วให้เข้ากัน น้ำลายแตกแล้วจ้ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ ตำส้มตำนี่ตำกินยามใดมันก็บ่เบื่อจักเที่ย บัดทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรา ชิมรสชาติเบิ่งซะก่อน แค่นี้ก็โอ๊ย น้ำลายสอมาเลย ขาดเปรี้ยวจักหน่อย เติมความเปรี้ยวลงไป แต่ปลาร้าพอดีแล้ว เติมความเปรี้ยวลงไปตามด้วย เส้นข้าวปุ้น ตามด้วยอันนี้จะเป็นกุ้งสดนะจ๊ะที่เราลวกไว้แล้วเรียบร้อย เอาลงไป อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกจ้ะ เอาลงไป เพราะว่ามื้อนี้ของเราจะเป็น ตำซั่วทะเลนะจ๊ะ ยั่วให้เข้ากัน ชิมรสชาติเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อืม แซ่บจ้ะ นี่นะจ้า ตำซั่วทะเล กุ้งทะเลปลาหมึก นี่จ้า ตำซั่วทะเลสูตร SawEsanBanthung กะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แต่แซ่บแต่แซ่บนะจ๊ะเนาะ